I'm making a caterpillar.
Caterpillar นี่คืออะไรนะ
So it's like something. It does something like metamorphosis, I think. So it's like a caterpillar. It's really like long. It eats leaves and then like almost at the end of its life, it goes like hanging somewhere in something called a chrysalis, and then I think it's a few days or months later, it turns into a butterfly.
อ๋อ โอเค thank you.
And then last one. แซ่บค่ะ
อะไรคะผลไม้นั้นเรียกอะไรนะ
Raspberry.
ราสเบอร์รี่โอเค น้องเมลีทำเป็นราสเบอร์รี่กับ
Honey.
แพนเค้ก
Honey, raspberry and pancake.
Honey ก็คือ honey น้ำผึ้งลูก
น้ำผึ้ง
อาหารเช้านางนะคะ เดี๋ยวทรายก็จะแต่งไปให้คุณย่า ชุดอาหารเช้าของคุณย่าก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนเพิ่มเติมคือผลไม้เนาะวันไหนที่มีผลไม้สดก็จะใส่จะเป็นสตรอเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่แล้วแต่วันไหนไม่มีผลไม้ ผลไม้หมดก็กินเฉพาะซีเรียล Weetabix นะจ๊ะแล้วก็ coffee กาแฟแล้วก็น้ำขาดไม่ได้คือยานะพี่น้องนี่แหละคนเขาเรียกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะอันนี้คุณย่าก็จะกินข้าวกับยา แต่ถ้ามีโรคแล้วแข็งแรงเหมือนคุณย่าอยู่ได้ 89 นี้ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ89 ปีขนาดนี้ โอเค เอาไปเสิร์ฟคุณย่าที่ข้างบนนะจ๊ะเนาะสวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆ คนนะคะเนาะวันนี้เป็นวันหยุดของเราจ้ะทรายก็จะถ่ายทอดเรื่องราวในวันหยุดของเราสู่ทุกๆ คนดูค่ะ เป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องค่ะไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอกจ้ะเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่ที่อังกฤษว่าเราทำอะไรเนาะนี่คือตอนเช้าหลังจากกินอาหารเช้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยทำกิจวัตรประจำวันกับคุณย่าข้างบนบ้านเรียบร้อย คุณย่าก็จะลงมาแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องคะวันนี้ก็จะสอนน้องเมลีทำความสะอาดบ้านปกติแล้วเราก็ทำกันทุกวันเอ้ยทุกอาทิตย์จ้ะเนาะส่วนใหญ่จะทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ที่ทำเยอะๆแต่ว่าดูดฝุ่นจะทำอยู่บ่อยๆนะพี่น้องคะส่วนที่เวลาไอ้เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรตามซอกตามมุมนะก็ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะพี่น้องที่ทรายดูดฝุ่นอยู่นี่จะเป็น hard floor เนาะพี่น้องคือส่วนที่ไม่ใช่พรมก็จะดูดฝุ่นแล้วก็จะถูจ้ะพี่น้องคะถูสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ก็สอนเมลีไปด้วยค่ะ เวลาตามซอกตามนั่นตามนี่หนูจะต้องเช็ดออกมันมีฝุ่นจับนะพี่น้อง แล้วก็ให้นางเช็ดกระจกค่ะ งานหลักนางที่นางชอบก็คือเช็ดกระจกนะคะ นี่แหละ ก็ทำไปแบบนี้แหละจ้ะ เนาะ มาทำในครัว ทรายก็มาดูดฝุ่นในครัวออกก่อนที่เราจะถู แล้วก็ดูดฝุ่นห้องซันรูม คือห้องอาบแดดจ้ะ นี่แหละ สามห้องก็คือทางเข้าบ้าน แล้วก็ห้องครัว แล้วก็ห้องซันรูมนี่แหละจ้ะ ที่จะต้องถูเนาะพี่น้องคะ แล้วก็ถูเสร็จก็ขึ้นไปถูห้องน้ำสุดท้าย ส่วนบริเวณอื่นๆ ก็คือดูดฝุ่นเฉยๆ จ้ะ เป็นพรมเนาะจ้ะ นั่นแหละ น้องเมลี่ก็ทำได้ตามที่เขา ตามนี้แหละพี่น้อง ตามที่พวกเจ้าเห็นนี่แหละ ส่วนคุณย่าเขาก็ชอบรีดผ้าค่ะ ก็ปล่อยให้เพิ่นทำไปค่ะ เพิ่นอยากทำอะไรให้ทำหมดค่ะ ทรายไม่เคยห้ามเนาะ คือเขาต้องประเมินตัวเองออกอยู่แล้วจ้ะว่าเขาทำอะไรได้เนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ สิ่งที่เพิ่นชอบก็คือรีดผ้า อันนั้นคือเตารีดจากบ้านเพิ่นเลยนะคะ เพิ่นแบบว่าเอามาเอง ไม่ให้พวกทรายทิ้ง เตารีดสมัยก่อนเพิ่นว่ามันรีดง่ายเนาะ ของทรายมันเป็นระบบไอน้ำ คุณย่าไม่ชินน่ะนะจ๊ะ เพิ่นอยากรีดเสื้อผ้าให้หลาน แล้วก็รีดให้ทรายให้ทุกคนนั่นแหละ ตัวไหนที่จะรีด ตัวไหนที่ไม่รีดก็พับนะพี่น้อง มันเป็นงานแบบอดิเรก ให้เพิ่นออกกำลังกายเนาะพี่น้องจ๋า ทรายก็จะซักผ้าเนาะ ซักผ้าบ่อยมาก บ้านทรายสัปดาห์ละสามครั้งค่ะ เพราะว่าอยู่กันสี่คนเนาะ ขนาดคุณย่าเขาไม่ได้เปลี่ยนทุกวันนะคะ แต่ว่าทรายนี่เปลี่ยนแทบทุกวัน เพราะว่าไปทำงานเนาะค่ะ เสื้อทำงานมันจะแบบว่ามีเหงื่อมีอะไร เราต้องเปลี่ยนทุกวันน่ะนะจ๊ะ นี่ละวันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องคะ หลังจากนั้นเสร็จภารกิจเราก็จะพาคุณย่าไปทานอาหาร เป็นอาหารที่ทานง่ายๆ เหมือนอาหารแบบว่าถูกๆ แบบบ้านเราน่ะนะจ๊ะ เป็นร้านที่ใครๆ ก็ไปได้บ่อยๆ เนาะจ้ะ คุณย่าเขาก็ชอบมาเนาะพี่น้องคะ ปกติแล้วคุณย่าเขาก็จะมากับสามีเขาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่สมัยนานๆ ที่สามียังมีชีวิตอยู่เนาะ แต่ตอนนี้คุณย่าเขาแบบว่าทานได้ไม่เยอะแล้ว คุณย่าก็บอกอะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าเล็กๆ กันนะคะพี่น้อง แล้วก็ดูเมนูก่อนทางเข้าจ้ะ ร้านนี้หลายๆ คนถ้าติดตามทรายมานานก็จะรู้เนาะค่ะว่ามันเป็นคาเฟ่ที่แบบว่ากึ่งช่วยเหลือตัวเอง กึ่งเขาบริการน่ะนะจ๊ะพี่น้องคะ ตู้ด้านหน้าเขาจะมีที่สั่งให้เราสั่งเองก็ได้นะจ๊ะ โดยทางคอมพิวเตอร์กดๆๆ เอานะ แต่ทรายไม่สั่งเองจ้ะ ทรายก็คือไปจ่ายเงิน ทำแบบนี้แหละ แล้วก็เดินไปจ่ายเงินด้านหน้า ตรงที่เขาจะมีคนทำงานอยู่ อันนี้คือเราจะต้องบริการตัวเองว่าเราจะซื้ออะไร หมายถึงว่าเราจะกินอะไรนะจ๊ะ ในส่วนของที่เป็นขนม เป็นน้ำ เป็นอะไรพวกนี้ ทรายก็จะเอาชุด อันนี้คือถ้วยกาแฟหรือถ้วยชาเนาะ แล้วก็จะมีกานะคะ ใส่น้ำร้อน แล้วก็คีบถุงชาใส่ในกานั้น แล้วก็ไปกดน้ำร้อนเอา หลังจากจ่ายเงินเสร็จนะพี่น้องคะ นี่แหละก็คือสั่งออเดอร์เรียบร้อย เราก็ไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะพี่น้อง แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟจ้า วันนี้เราจะสามคนเนาะ ทรายก็จะมี อะไรนะ มีชาคนละแก้วกับคุณย่า คนละกาน่ะนะจ๊ะ น้องมลีก็ดื่มน้ำอะไรไม่รู้นะจ๊ะ วันนี้ 25 นะ โต๊ะ 25 ใครจะไปซื้อหวย <laughs> งวดที่แล้วถูกนะคะ ประมาณ 20 กว่าปอนด์ก็ 900 กว่าบาทค่ะ ไม่แพง นี่แหละทรายถึงบอกว่าเป็นร้านอาหาร เป็นร้านคาเฟ่ที่กินง่ายๆ มาได้บ่อยๆ นะจ๊ะพี่น้องคะ ชุดอาหารที่เราสั่งพี่น้อง ก็เป็นชุดขนาดเล็กนะคะ มินิ เขาจะมีขนาดเล็ก ถ้าไม่เอาชิ้นใหญ่เนาะพี่น้อง เขาก็จะมาเสิร์ฟเป็นความสุขของคุณย่าแล้วก็เราด้วยนี่นะจ๊ะ ได้ออกข้างนอก เห็นไหมพี่น้อง ชุดมินินะนี่ มินิคือเล็ก ขนาดเล็ก คุณย่าบอกว่าบ่นใหญ่เลยว่า อุ๊ย ขนาดเล็กแล้วนะนี่ ทำไมมันใหญ่จัง <laughs> ดูหน้าคุณย่า นั่นแหละ ทุกอย่างคุณย่าเขาจะต้องได้แบ่งเนาะค่ะ เวลาไปทานข้างนอก ถ้าสั่งสเต็กหรืออะไร เขาจะไม่มีชิ้นเล็กสำหรับชิ้นเล็กอะนะ จะมีชิ้นใหญ่ แต่ต้องเอามาตัดครึ่งให้ไหมกินช่วย เอามาให้ทรายกินช่วยบ้างอย่างนี้จ้ะพี่น้อง นั่นแหละ กินเสร็จเหลือประมาณนี้แหละ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเยอะไปนะสำหรับพวกเราจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่แหละ สามเจเนอเรชัน <laughs> ไปด้วยกัน เค้ก เห็นไหม คุณย่าก็จะต้องตัดครึ่ง อันนี้เป็นของหวาน เขาจะต้องกินเหมือนเรานี่แหละ ต้องมีของหวานล้างปาก ตัดครึ่ง แต่น้องเมลีกินบราวนี่ น้องเมลีก็ทานบราวนี่หมดชิ้นหนึ่งของเขาเลยจ้ะ เพราะว่าวัยกำลังกินเนาะจ้ะพี่น้องคะ หลังจากทานเสร็จก็จะกลับบ้านกันจ้ะ คุณย่านี่ชอบแบบว่าดูนั่นดูนี่ ก็จะถามทรายว่า นั่นเขามาจอดทำอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดแบบมารับของสำหรับคนที่ซื้อออนไลน์ เขาก็จะมารับของตรงนั้น คือมีคนช้อปปิ้งให้ในห้าง แล้วก็จะมารับตรงนั้นนะพี่น้อง กิจกรรมต่อไปคุณย่าก็จะไปกับเราค่ะ <laughs> ก็คือเอาขวดแก้วไปทิ้ง ปกติแล้วบางพื้นที่เนาะค่ะ เขาก็จะมีรัฐบาลมาเก็บให้ เหมือนที่ทรายเคยอยู่ฮาโรเกต รัฐบาลเขาก็รับเก็บขวดแก้วเป็นรีไซเคิล แต่ว่าเขตที่ทรายอยู่ขณะนี้เขาไม่รับขวดแก้ว คุณจะต้องเก็บไว้แล้วก็เอาไปทิ้งในสวนในตรงที่เขาจัดไว้ให้นะพี่น้อง วันนี้ทรายเลือกไปนอกเมือง ก็ขับรถประมาณ 5-6 นาทีได้จ้ะ เพราะว่าคุณย่าอยากไปด้วยก็จะไปดูบรรยากาศ แล้วก็ชมถนนหนทางไปด้วยนะจ๊ะ เพิ่นอยากไปก็เลยพาเพิ่นขับออกไปทิ้งนอกเมือง เพราะว่าในตัวเมืองนี้ก็มีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าทรายไม่ชอบที่เขาจัดไว้ให้เนี่ย เพราะว่าคนมาทิ้งเยอะ คือเราจะต้องรีบทิ้งรีบทิ้ง เพราะว่ามีคิวต่อกัน 3-4 คิวประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ แต่ตรงนี้จะไม่ค่อยมีคิวคนรอ เพราะว่ามันอยู่นอกเมืองซะหน่อยนั่นแหละ บรรยากาศดีๆ ค่ะ ติดถนนใหญ่เนาะ เราก็เลี้ยวมา แล้วก็มาจอดแบบทิ้งได้เลยนะคะพี่น้อง เขาก็จะจัดเนาะค่ะ บางที่ก็จะแยกประเภทขวดนะคะ ว่าขวดสีดำสีน้ำตาลจะใส่ตรงนี้ สำหรับขวดใสใส่ตรงนี้นู่นนี่นั่นน่ะนะคะเขาจะแยก แต่ว่าตรงนี้นะโอเคอยู่ เพราะว่าให้ทิ้งรวมกันไปเลย ขวดอะไรก็ช่างรวมได้ ก็คือเขาเรียกว่า mix เนาะค่ะ mix ก็คือรวมได้ทุกขวด น้องบลีก็ช่วยเหลือดีค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดก็จะพานางทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น <laughs> หนักขนาดนั้นน่ะนางก็ทำได้ค่ะ นี่แหละเห็นไหม mix glass ก็คือรวมทิ้งเลยนะจ๊ะ แบบว่าไอ้ขวดแบบไหนก็ทิ้งในนั้นรวมกันเลย นั่นแหละพี่น้องเนาะ กิจกรรมของเราวันนี้ก็แบบนี้นะจ๊ะ ตอนช่วงกลางวันพ่อไม้ไปทำงานอยู่เนาะจ๊ะ เราก็เสร็จจากนี้ก็กลับบ้านไปพักผ่อน รอทำอาหารเย็นกินกับพ่อไม้ คุณย่าถ่ายให้นะคะ อันนี้ นั่นแหละพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอของครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้ะ บ๊ายบาย